สีลิส นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวา
ตอนนี้ นั่งด้วยกันอะไรมาทะเลาะกัน อารุณสวัสดิ์ เบอร์ลอย แก๊งผู้จัดการ
เอ้า ทำไมมันไม่ลามมาเจอสักทีวะ หญ้าเนี่ย แต่ตัวข้างๆมันสวยนะ ตรงที่มันมีร่มมีอะไรมันสู้ดีวะ ครับ
ลอย ค่ะ
ภาพสวยไหม ไหนคุณบอกหนาว นี่ผมจะไปขี่โนนะ FC ผมไปปลุกไอ้หัวมันไม่ได้อยู่ในห้องนะ ผมกะว่าจะขี่โนหัวขี่บัว
ใส่บาตรครับ
ใส่บาตรครับ
เอาในหลวงตามารูปเดียว เก็บมา
เก็บ ขอโทษครับ
เว้น
โอ้ย โอ้ โอ้ ไม่ให้มีขนมเอาอะไร
เออ นอนลง เออ หญ้าพ่อตายหมด เก็บ ถ่ายดูหน่อย
ทัน
รู้เว้ยเดี๋ยวนี้
มาสู้บน บน บน
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวาฑันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เสียง
เสียง
ได้อยู่ครับ ปลาลุก
หนีบหญ้าเลยเว้ย หนีบเลยเดี๋ยวนี้
ผมชื่อพรายบัวบาน บัวบานนามสกุล ทองเค ไม่ใช่คนเกเร ไม่สำมาเลเทเมา ผมชื่อพายบัวบาน บัวบานช้างพายน่ารัก โอ้โห เดินตามหลวงตาทันไหมบัว ผมชื่อพายบัวบาน เฮ้ยโซ่ตัวนี้อึแซมมันเรียบดีนะ
การไถเถอะ
ไม่นั่นแหละมันแบบพออันนี้มันก็หมักหมมมันก็ อันนี้เองนะ ที่ดอกกล้วยไม้ FC ดอกไม้ร่วงโอ้โห เหลืองเลยว่ะ มัน เจอแดดแล้วมันก็เหลืองนะครับ กินหญ้าสบายใจ
ไปสุรินทร์วันไหน
ไปสุรินทร์อีก ไม่กี่วันนี้ครับ เขาให้ไปวันที่12 13 14งานเริ่มก็ซ้อม 2 วัน แต่ขี่วัวทุกวันนี้ก็ชินๆแล้วนะ แต่ว่า
สุรินทร์เนาะ
ดูไปแล้วน่าจะถึงบ้านมิ่งแล้ว ผมชื่อ พายบัวบาน บัวบานนะ สกุลทองเค
คืน ชาติมา
ไม่ใช่คนเกเร
อุ้มแล้วว่าจะดูช้างดูช้าง
อะไรหลวงตา ฮะ
เฮ้ยมันจะชาติมา
อะไรช้างม้างง
ดูช้างจะดูช้าง นนนานุ่นพาไป
ไปดูช้างอะไร
ดูช้างไปดูบ้านบัวมั้ง
ฮะ
ไอ้พวกนายก
เอ้า
4 คันรถบัสเนี่ย
เออเห็นอยู่มาทำไมคนมาเยอะ ฮะ
กินข้าวอยู่มาจนเจ็บ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
มาทำไมดูช้างตอนคืน
ก็มาถึงมืดเนี่ย
โอ้ยสร้างนี่เนอะ
เขาไปดูช้างในบ้านเฉยๆ ไม่ได้ไปแสดงหรอก คนมาอยากดูอยู่แต่ว่ามันเวลาไม่อำนวย รีบไป
โอ้ผมขี่รถตามมาอยู่
ประมาณ4
สองรถบัส เอ้า โอ้ตั้งไหนบ่ฟัง
บัวดูโดนตีเลย
งัดผมนะ ตกมันตะกี้มันจะไม่ทำเลย
งัดเอาเลยไม่ยอม
มาลง
อุ้มไปกับแม่ไหมอุ้ม อุ้มไปกับแม่ไหม
บนสูง
ใส่บาตรกับพี่บัว
บน จีบยังสาวนะฮะ นี่มันจะพาโน่มานำมะหายวะ
สาวแก้มป่อง
เมื่อคืนเห็นนอนอยู่ตื่นมาหายเลย
คนสวยค่ะแม่มา
เร่งถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยตรงอ่ะ
แก้ก่อน ต้นใหญ่เลย
หมากระไร
ใหญ่เท่ากระบัว
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งบ่นั่งบ่เนี่ย้
โอ ยนั่งยากเนาะ
อ๋อ อันนี้เขากินเต็มที่เด้ โอ้ย
ละครละครลูก
บถุง
วาธนสีลิสนิจาวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังภะลัง
เอา เสียง เอา เสียงเอา
มีเสียงเลยเว้ย
ลุกขึ้น
อุ้มไปกับแม่ไหมอุ้ม
ไป
ไปเอาย่างเบิ้ง
ปะ ปะ ปะอุ้มปะ
ไปเลย
ไปกับโซ่ไหมปะ ไปไหมเขาตามหนูไหมนี่ ปะปะอุ้มปะ เออเงินเดือนปะ
อุ้มเร็วอุ้มเร็ว ตามสามีไป
ปะอุ้มปะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วอุ้มมา มาอุ้มมาอุ้มมา
วัยรุ่นก็เต็มรถนั่นอย่าตีกันอย่าตีกัน
มีตังไม่เอาอย่าทำน้อง
ไปเลย ไปกัน
ปะอุ้มปะ อุ้มปะอุ้มปะ อีตังมา ตอนนี้ นั่งด้วยกันอะไรมาทะเลาะกัน แต่ล่าสุดอันนี้อะไรนี่ กัดกันบนรถ
ผมชื่อพายบัวบาน บัวบาน
อะไร
เฮ้า บานบัว
แต่ว่ามา
ไม
แง่งไอเตอร์ด้วยนะ
่ใช่ คน
ไม่คล้ายขึ้นมาตรงนี้นี่
ใจ
มันนั่งได้นี่ฝั่งหนึ่งนี่
ไม่ซ้ำ มาเลเทเมา
โอ้ อ๋อไม่โอเค
ไม่ใช่ คนเกเร ไม่ ซ้ำ มาเลเท